เมืองนะครับพรรคประชาธิปัตย์ยังยืนยันที่จะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะหรือไม่เพราะว่ายังมีหลายประเด็นนะครับที่เห็นว่าการเลือกตั้งยังไม่เป็นธรรมขณะที่รัฐบาลเตรียมเชิญกกต.ถกปมจัดการเลือกตั้งใหม่ ยี่สิบแปด เขต สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับเนื่องจากมีข้อกฎหมายที่เห็นไม่ตรงกันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้มอบหมายให้นายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีศึกษาถึงข้อเสนอของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ขอให้รัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ใน ยี่สิบแปด เขตที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เรื่องดังกล่าวต้องให้ฝ่ายกฎหมายศึกษาอย่างรอบคอบ
ไปหารือกับทางกกตก่อนนะคะเบื้องต้นว่าเราจะมีทางออกยังไงอะค่ะนะคะก็คงเดี๋ยวรอให้เขามีการหารือกันก่อนก็จริงๆแล้วภายใต้กฎหมายเนี่ยพรบพรบยุบสภาเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะ ที่จะให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดนะคะถ้าอะไรที่ทำให้เกิดการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดให้กลับเข้า เข้ามาให้เร็วที่สุดอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อย่างไรก็ตามก็คงต้องไปหารือกับกกตถึงเรื่องของรายละเอียดอยู่นะคะ
ด้านนายพงเทพระบุว่ารัฐบาลได้รับหนังสือจากกกต.เกี่ยวกับ ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งที่ไม่มีผู้สมัครแล้วซึ่งยังมีข้อกฎหมายบางอย่างที่กกต.และรัฐบาลยังเห็นไม่ตรงกันรัฐบาลจึงเตรียมเชิญตัวแทนกกต.มาหารือและรับฟังความเห็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ซึ่งรัฐบาลเชื่อว่าจะได้ข้อมูลมาประกอบการหารือประกอบกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาที่รัฐบาลมอบหมายให้ไปศึกษาเรื่องดังกล่าวก่อนหน้านี้
เราก็ได้หารือกันนะครับแล้วก็เห็นว่าเพื่อความรอบคอบ ก็ให้ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยนะไปพิจารณาเหตุผลต่างๆประเด็นต่างๆในหนังสือของคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างถี่ถ้วน นอกจากนี้ครับในวันจันทร์ที่จะถึง ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เชิญ บุคคลหลายฝ่ายนะรวมทั้งรัฐมนตรีวราเทพและผม นะไปเพื่อจะฟังความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเลือกตั้ง เราก็คิดว่าในเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับจะมีหลายฝ่ายไปแสดงความคิดเห็นกัน นะเราอาจจะได้เหตุผลต่างๆทั้งทางกฎหมายทางข้อเท็จจริงต่างๆเพิ่มเติม
นะครับ เพราะว่าอย่างท่านสุภาบอก
ส่วนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติยกคำร้องกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ยื่นเรื่องให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะนั้นนายวิรัต กัลยาศิริหัวหน้าทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าพร้อมน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลแต่หลังจากนี้ไปพรรคยังเดินหน้าในการยื่นฟ้องต่อศาลอีกเพราะว่ายังมีหลายประเด็นที่เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เป็นธรรมทั้งเรื่องของการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าในพื้นที่ที่มีปัญหา นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งเปิดเผยว่าวันนี้ได้เชิญอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และผอ.ช่อง สิบเอ็ด มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาในการนำเสนอของสถานีโทรทัศน์ของรัฐกับกกต.โดยประเด็นที่หารือกันกกต.อยากให้สื่อของรัฐช่วยนำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องกับการ จัดการเลือกตั้งและทำความเข้าใจในเนื้อหาสาระที่ถูกต้องเพื่อให้ประชาชนรับทราบว่าบทบาทของกกต.เป็นอย่างไรและขอให้คำนึงถึงการจัดรายการที่หมิ่นเหม่ต่อการจัดการเลือกตั้งได้ อย่างไรก็ตามนะครับขอให้ทางอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และผอ.ช่อง สิบเอ็ด มาด้วยตัวเองอีกครั้งทั้งหมดนี้เป็นความพยายามที่ต้องการให้รายการของสื่อของรัฐนะครับเป็นประโยชน์กับประชาชน